สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม เขยอีสานพากินครับพี่น้องครับ วันนี้กินตำซั่วคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ แนวมักครับผม นี่บ่กินข้าวกินตำซั่วเอาครับ เฮ้ย กินกับแม่บ้านคือเก่าครับพี่น้องครับ นี่ พี่น้อง หมูยอ หมูยอแกล้มคือเก่าครับ แล้วก็จั๊กจั่นทอดครับ ดูนะ เห็นบ่
เห็นบ่ เอามาใกล้ๆ นิดนึง เดี๋ยวขยับใหม่นะคะ
นี่จั๊กจั่นทอดพี่น้อง ของฝากจากแม่ SL ไลฟ์สไตล์บายเดน อินเดนมาร์กครับ นี่ครับ ขอบคุณหลายๆ ด้วยครับแม่ นี่แหละ ทอดกินกับตำบักหุ่งลองเบิ่งครับ
ลองกิน
มันจะเป็นจั่งใด เพิ่งเคยกินล่ะครับเนี่ย เบิ่งเสียงกรอบ สุดยอดครับพี่น้อง โอเคครับ มา แซ่บๆ นำกันเลยครับผม บ่รอช้านะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจเขยอีสานคือเก่าครับพี่น้องครับ แซ่บๆ เลยพี่น้อง วันนี้ใส่ซ้อนเด้อ จั๊กจั่นครับ โอ้
ตักทีเดียว <laughs> ขอหมูยอค่ะ
เอาอีกบ่
บ่ บ่จ้า
พี่น้อง
บอกให้สอนพูดภาษาอีสานสักทีก็ไม่เอา บางทีเราพูดห้วนๆ บ่ มันก็จะไม่เพราะ ต้องบอกบ่จ้า สอนดิ วันนี้ภาษาอีสานวันละคำค่ะ เนี่ย วันหลังจะยึดช่อง
ผักกวางตุ้งพี่น้อง แซ่บ จั๊กจั่นทอด จั๊กจั่นทอดครับ ทอดกรอบ ซดตัวเดียวบ่พอแล้วครับ ใส่ทีเดียวมันสี่ห้าตัวโลดครับเนี่ย มาพี่น้อง กรอบๆ แซ่บๆ ครับพี่น้อง
กลิ่นเขาจะเป็นเอกลักษณ์
ทอดจั๊กจั่นกรอบๆ พี่น้อง กินกับตำซั่วตำบักหุ่ง เข้ากันอีหลีครับ หมูยอ เจ้านี้อร่อยนะ หมูยอ เหมือนอีกอันนึงอ่ะ มันจะมีแป้งเยอะ อันนี้แป้งบ่เยอะ พี่น้อง มีพริกไทย มันใส่พริกไทยนำ แซ่บ เจ้าสาหร่ายห่อบ่เจ้า
สาหร่าย อ่ะ ห่อแมลง
ลองเอาสาหร่ายมาห่อแมลงมึง ห่อแมงจั๊กจั่นครับ ม่วนเลย
อ๋อ อร่อยไปอีกแบบ
สุดยอด กินฟินเลยพี่น้อง
ตอนแรกเราก็ลุ้นว่า กลัวว่าจั๊กจั่นแม่จะเสีย คือแบบตั้งหน้าตั้งตารอมาก ลุ้นว่าแม่ ได้มาแล้วกลัวแม่เสียใจ ว่าน้องมันเสียเนาะ แต่จริงๆแล้วไม่เน่าไม่เสียเลย เพราะว่าขนส่งโทรมา พี่ อะไรนะ พัสดุพี่เป็นอะไรข้างในอ่ะ มีน้ำไหลออกมาด้วย <laughs> ทางเราตกใจใหญ่เลย <laughs> ก็ผลปรากฏว่าไม่เกิดอะไรขึ้น น้องบอกว่าเดี๋ยวผมจะซีลให้ใหม่นะ เลยรอดค่ะแม่ เดี๋ยวคนนี้เขาจะซื้อขนมไปฝากแม่นะ แต่หนูว่าแม่น่าจะได้กินวันอื่น เพราะน่าจะหนูเป็นคนซื้อเอง รอวันเสาร์ใช่ไหม <laughs> แม่คงจะได้กินอาทิตย์หน้าดูแล้ว เพราะคนนี้จะไม่ยอมแวะข้างทางเลย เขาทำงานยุ่งค่ะ แม่รอนิดนึงนะ
สุดยอด เอาไว้แล้วพี่น้อง ใส่มือเด้อ ขออนุญาตใส่มือครับ ยอด
กรอบ กรอบ เส้นขนมจีนดูดปลาร้าหมดแล้ว บ้านเราไม่ได้ทำปลาร้าเป็นตัวนะคะ ก็เสียดายอยากกินเหมือนกัน กินปลาร้าเป็นขวด
โอ้ อายเลย
น้ำ
ได้พี่น้อง
เผ็ดเหรอ
โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวกินต่อกับแม่บ้านคือเก่าครับผม เดี๋ยวคลิปมันสิยาวไปเนาะพี่น้องเนาะ เอา จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจเขยอีสานเด้อครับพี่น้องครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ